สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟังกันนั้น ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา เมื่อปีที่แล้วเรากับแฟนพากันไปเที่ยวที่จังหวัดหนึ่ง เราก็เลยหาโรงแรมหรือห้องพักถูกๆเพื่อที่จะเข้าพักชั่วคราว เป็นห้องที่ประหยัดเงินหน่อย ในตอนนั้นเราก็จองที่พักจากหน้าเว็บ ภาพห้องนอนก็คือสวยมาก ในตอนนั้นก็รู้สึกโอเคมากๆเลยค่ะ เลยตัดสินใจเข้าพักกันที่นี่ จากนั้นพอเราไปถึงที่พักจริงๆ ที่นั่นก็มีลักษณะเหมือนห้องแถวเลยค่ะ แล้วมีบันไดแคบๆเพื่อจะเดินเข้าไปแต่ละห้อง เหมือนห้องร้าง แต่ว่าแต่ละห้องนั้นก็มีคนอยู่นะ ในตอนที่เราเข้าพัก เราก็รู้สึกไม่ประทับใจเลย เพราะมันค่อนข้างจะน่ากลัว แต่จะทำไงได้ล่ะ อุตส่าห์จ่ายตังค์ไปแล้วเนาะ ในคืนแรกตอนเราเข้าไปนอนในห้อง เรากับแฟนก็มองไปรอบๆห้อง แล้วเราทั้งสองคนก็รู้สึกว่า ห้องนี้มันเหมือนมีคนอยู่ มันมีของใช้ที่เป็นพวกแชมพู อะไรที่มันไม่ใช่เหมือนของพวกโรงแรมที่เขาแจกนะคะ แต่มันเหมือนเป็นของส่วนตัวมากกว่า แต่เราก็ไม่อยากจะคิดมาก เลยดำเนินชีวิตต่อไป แต่พอตกช่วงดึก ตอนที่เรานอนหลับ ต้องบอกก่อนเลยว่า แฟนเราเป็นคนที่หลับลึกมากๆ และจะหลับก่อนเราตลอด ดังนั้น แฟนเราก็ชิ่งหลับก่อนเราไปเป็นอันดับแรกเลย แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันบางอย่างก็เกิดขึ้นในคืนนั้นค่ะ ในคืนนั้นเราก็นอนหลับไปแล้ว จู่ๆเราก็ละเมอลุกขึ้นจากเตียง จะเดินไปตรงระเบียงแบบไม่รู้ตัว แบบว่าไม่มีสติเลยก็ว่าได้ แต่แฟนเรานั้นดันสะดุ้งตื่นขึ้นมาทัน ช่วงที่เราละเมอลุกขึ้นมาพอดี แฟนเราก็เลยจับแขนเราเอาไว้ แล้วก็เขย่าตัวเรา แล้วแฟนก็พูดกับเราด้วยเสียงดังว่าจะไปไหนจะไปไหน คือในตอนนั้นแฟนเล่าให้เราฟังว่า แฟนพูดหลายรอบมากจนรอบสุดท้าย เราก็มีสติกลับมา แล้วเราก็พูดกับแฟนว่า อะไรคะจะนอน และจากนั้นแฟนเราก็ดึงเราไปนอนกอดเลยค่ะ ในตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคนมันก็งงงง่วงๆเลยไม่ได้สนใจอะไร แต่ว่าความจริงก็มาปรากฏในช่วงเช้าค่ะ ในเช้านั้นแฟนเราก็บอกให้เราเช็คเอาท์ทันทีที่เราตื่นขึ้นมา ในตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจแฟนว่าทำไม แต่เราก็ทำตามแฟนเพราะใจลึกๆเราก็รู้สึกไม่ชอบที่นี่อยู่แล้ว พอเราเช็คเอาท์เสร็จ แล้วก็เดินทางออกมาจากที่นั่น แฟนก็เลยเล่าให้เราฟังว่า เธอรู้ไหมว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เราก็เลยถามว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรอคะ แล้วแฟนก็เลยเล่าให้เราฟังว่า ก็เมื่อคืนตอนที่เธอหลับไปน่ะ พี่ก็ฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวผมยาว หน้าตาน่ากลัวมาก มันยืนอยู่ตรงปลายเตียง และจากนั้น ภาพที่พี่เห็นก็คือ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ โดนผู้ชายคนหนึ่งทุบตีในห้องนี้แหละ จนเลือดชุ่มไปทั้งตัวเลยนะ และจากนั้นผู้หญิงคนนั้น ก็โดนลากออกไปที่ระเบียง และผู้หญิงคนนั้นก็โดนมีดแทงตายที่ระเบียงนั่นแหละ พอแฟนฝันเห็นจนถึงตอนนี้แล้ว แฟนก็ตกใจตื่น และมันประจวบเหมาะกับตอนที่เราละเมอลุกขึ้นมา เพื่อที่จะเดินไปตรงที่ระเบียง จากนั้นแฟนเราก็เลยดึงแขนเราเอาไว้ และพูดกับเราว่า จะไปไหนจะไปไหนเนี่ย ที่แฟนพูดแบบนี้ เพราะจะเรียกสติเรากลับมา ฟังแล้วก็ขนลุก พอเราได้ฟังแฟนเล่าเสร็จ เราก็อึ้งไปนิดๆในตอนนั้นเรารู้สึกว่า ถ้าแฟนไม่ตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องราวของผีสาวตนนั้น เราก็ไม่รู้นะคะว่าประวัติความเป็นมาของเขาเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆเราจะไม่กลับไปพักที่โรงแรมนั้นอีกเลย นั่นแหละค่ะ ก็คือเรื่องเล่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่คุณผู้ฟังคะอย่าเพิ่งลุกไปไหนยังมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ คือผมก็ไม่รู้ว่าครอบครัวอื่น จะเป็นแบบครอบครัวของผมไหม คือในทุกอาทิตย์ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ พวกผมกับครอบครัว จะไปหาม้าที่บ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็จะทำกับข้าวทานกันคุยกัน ม้าก็จะเล่นกับหลานๆ นั่นก็คือน้องเฟิร์สกับน้องบีมครับ จนมีอยู่อาทิตย์หนึ่ง ซึ่งเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็ขับรถมาส่งเจ๊ปากับเจบี และพวกแกก็ขับรถไป เสี่ยไอนั้นก็ขับเบนซ์เสี่ยบาสก็ขับบีเอ็ม จนประมาณ3 ทุ่มกว่าๆพวกแกก็กลับมาพร้อมกับรถคันใหม่ คือเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็ RX7 เหมือนกัน แต่คนละสีครับ ผมก็เลยถามแกว่าแล้วเบนซ์กับ BM ล่ะ พวกแกก็เลยตอบว่าขายแล้วกูอยากได้มานานแล้วล่ะ RX7 เนี่ย และพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสแกก็ถอดเสื้อออก ซึ่งหมาของพวกผมนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ที่พวกผมสักกันทั้งบ้าน อย่างเช่น เสี่ยไอก็สักแขนยาว ส่วนเสี่ยบาสก็สักแขนยาวขายาว ส่วนผมแขน3ส่วนและขายาว และพวกผมก็นั่งคุยกันในห้องรับแขก และเสี่ยไอในฐานะพี่คนโต แกก็พูดขึ้นมาว่า ม้าครับ ม้าอยากได้คนรับใช้ไหมครับ ผมเป็นห่วงม้าครับ คือต้องบอกก่อนเลยครับว่าม้าเสี่ยไอกับม้าของเสี่ยบาสของผมนั้นอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังเดียวนี่แหละครับ แต่พวกผมก็ให้ความเคารพกับม้าทั้งคู่เลย จนม้าก็ตอบมาว่า ไม่แล้วล่ะลูก พวกม้าอยู่กันได้ เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็เลยบอกว่า ม้าไม่ต้องกลัวเงินเดือนอะไรต่างๆนะ พวกผมจัดการให้เอง และจังหวะนั้นพวกเจเจก็ทำกับข้าวเสร็จ ก็มาตามม้าและผัวเขาไปกินในห้องครัว ในวันนั้นก็จะมีไก่ผัดขิงมะระยัดไส้ ถั่วงอกผัดเต้าหู้ พวกผมก็มากันครับ และก็อย่างที่ผมบอก พวกผมเป็นลูกครึ่งไทยจีน การกินอาหารของพวกเสี่ยไอกับเสี่ยบาสนั้น แกก็กินแบบกินข้าวกับตะเกียบ แต่ผมกินไม่เป็นครับ จนกระทั่ง คือแกจะทำแบบมีป๊าอยู่ทุกอย่างเลยครับ คือเปิดแอร์ กินข้าว เปิดทีวีดูข่าว จนกระทั่งเสี่ยไอซ์ก็ลุกขึ้นไปหยิบรูปของป๊ามาวางที่เก้าอี้ และเสี่ยบาสก็ตักข้าวใส่ถ้วย แล้วก็ตะเกียบวางเอาไว้ในถ้วยของป๊า และเสี่ยไอซ์ก็จะพูดว่า ป๊า กินเลยครับ คือทุกคนก็ได้กินเหมือนกันเลยครับ คือได้กลิ่นธูปและกลิ่นน้ำหอมของป๊า และที่ผมงงมากที่สุดก็คือ ข้าวในถ้วยของป๊านั้นบูดครับ ทั้งๆที่ข้าวก็เพิ่งจะหุงเสร็จมาใหม่ๆ จากนั้นพวกผมก็ตักกินพร้อมกัน และจังหวะที่กินข้าวเสร็จนั้น พวกผมก็ย้ายไปนั่งที่ห้องรับแขก และเสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็เอาเหล้าวิสกี้มาดื่ม และมาก็เลยถามเสี่ยไอว่า ไอ ใกล้จะถึงวันเกิดลูกแล้ว และลูกอยากได้อะไรล่ะ ซึ่งเสี่ยไอก็บอกว่า ผมได้ครบหมดแล้วครับม้า รถที่ผมอยากได้ผมก็ได้แล้ว ผมไม่อยากได้อะไรแล้วครับ ซึ่งเสี่ยไอเกิดวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้แหละครับ ปีนี้แกก็อายุ 31 ปีพอดี ส่วนเจ๊ปานั้นก็เกิดวันเดียวกับเสี่ยไอเลย แต่ว่าคนละปีครับ เจ๊ปาอายุ 30 ครับ จนกระทั่ง คุยกันได้สักพัก พวกมาม่าและเจเจก็ขึ้นไปข้างบน ข้างล่างก็จะมีพวกผมอยู่ ก็นั่งดื่มกินกันต่อ จนกระทั่งเสี่ยไอก็บอกว่า ป้าครับ ผมคิดถึงป้าจังเลย ผมอยากให้ป้ามาหาผมจัง ผมอยากรู้ ว่าผมดูแลมรดก ดูแลสมบัติที่ป้าสร้างเอาไว้ให้ดีไหมครับ และใกล้จะถึงวันเกิดผมแล้ว ผมอยากจะกราบป้าให้เหมือนวันเกิดในตอนที่ผมยังเด็กๆ พอเสี่ยไอพูดจบปุ๊บ รูปป้าก็คว่ำลงตรงเก้าอี้พอดีเลยครับ เหมือนป้าจะบอกให้รู้ว่า ป้ายังอยู่ใกล้ๆกับพวกผมเสมอ และในตอนกลางคืนนั้น ผมก็ฝันว่า ป้ามาลูบหัว และมาบอกว่า ให้ดูพวกเฮียๆเป็นตัวอย่างนะ ว่าพวกเฮียเขาดูแล เขามีความรับผิดชอบสูงขนาดไหน ในฝันนั้นผมน้ำตาไหลเลยครับ และป้าก็มาเช็ดน้ำตาให้ พอผมตื่นขึ้นมาคือผมร้องไห้จริงๆเลยครับ น้ำตาเต็มแก้มเลย และในทุกอาทิตย์ที่ผมไปบ้านม้าคือจะเหมือนว่า ป้ายังคอยดู ยังคอยคุ้มครอง คอยอยู่ใกล้ๆพวกผมเสมอ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่า ดูแลป้ากับม้าในตอนที่เขายังอยู่เถอะครับ เวลาพวกท่านไม่อยู่แล้ว จะมานั่งร้องไห้ฟูมฟายยังไง ท่านก็กลับมาไม่ได้นะครับ นั่นแหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับในค่ำคืนนี้หากใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดี สวัสดีค่ะ